เรียกร้องจริยธรรมเรียกร้องสิ่งที่เป็นจิตสำนึกซึ่งมันสูงกว่ากฎหมาย ท่านมีไหมคะท่านพยายามที่จะรักษาผลประโยชน์ของประชาชนไหมหรือท่านกำลังทำสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของตัวท่านเองและกลุ่มของท่าน
ผมขออนุญาตครับผมเอาแค่นี้นะครับไม่งั้นมันไม่จบครับ
อย่าใช้วาจาแบบนี้นะคะ
ฟังไม่เข้าใจหรือไม่เคารพประชาธิปไตย ที่ใช้เสียงข้างมาก เราคุยกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนั้นสิ่งที่ผมเห็นคือท่านไม่เข้าร่วม แล้วท่านก็เดินออกไปด้วย แล้ววันนี้ถ้าท่านรู้สึกว่าเป็นแบบนั้น ผมก็รู้สึกว่าประตูข้างหลัง2บานเนี่ยมันว่างอยู่นะครับ ผมแนะนำว่าเดินออกไปได้เลยครับ
ท่านสวที่ท่านพูดมา
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับ
ท่านไล่ดิฉันออกจากห้องประชุมท่านไม่มีสิทธิ์ไล่ดิฉันดิฉันมีสิทธิ์ ที่จะยืนอภิปรายในฐานะสวตรงนี้ในฐานะผู้รับใช้ประชาชนคนที่จะไล่ดิฉันออกจากห้องประชุมก็คือประชาชนจะเป็นคนไล่คนที่ไม่มีความเหมาะสมคนที่ไม่ทำหน้าที่เพื่อประชาชนคนที่รับเงินเดือนภาษีของประชาชนแล้วทรยศกับประชาชนทำหน้าที่เพื่อตัวเองเพื่อกลุ่มของตัวเองท่านยังติดคดีอยู่ท่านเป็นผู้กล่าวหาผู้ถูกกล่าวหาแล้วท่านก็ยังทำหน้าที่ฝืนความรู้สึกของประชาชนดิฉันฟ้องประชาชนค่ะ
คณะกรรมาธิการแถลงรายงานของคณะกรรมาธิการในส่วนที่เป็นรายงานเปิดเผยครับเชิญครับ
ท่านประธานวุฒิสภา และท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านที่เคารพครับ กระผมวิรัต รักพันธ์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการสามัญ เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรม ของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่งกรรมการติดตามและประเมินผล การปฏิบัติงาน ขอกราบเรียนต่อที่ประชุมให้ทราบว่า ตามที่ที่ประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 29 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 ในวันพุธที่ 9 เมษายน 2568 ได้มีมติตั้งคณะกรรมาธิการสามัญขึ้นคณะหนึ่ง เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรม ของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการติดตามและประเมินผล การปฏิบัติงาน โดยมีกำหนดระยะเวลาปฏิบัติงานภายใน 60 วัน นับตั้งแต่วันที่วุฒิสภามีมติ ตั้งคณะกรรมาธิการสามัญซึ่งครบกำหนด วันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2568 นั้น บัดนี้คณะกรรมาธิการสามัญได้ดำเนินการตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน รวมทั้งได้รวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานอันจำเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยจัดทำเป็นรายงาน2ส่วน ประกอบด้วยรายงานเปิดเผยจำนวน1เล่ม และรายงานลับจำนวน5เล่ม ทั้งนี้สำหรับข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติ และลักษณะต้องห้ามของผู้สมัคร เข้ารับการคัดเลือกเป็นกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานนั้น คณะกรรมาธิการสามัญได้เชิญประธานกรรมการเพื่อทำหน้าที่จัดทำบัญชีรายชื่อและตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติ และลักษณะต้องห้ามตามกฎหมาย เข้าร่วมประชุมเพื่อให้ข้อมูลในกรณีดังกล่าว โดยได้สรุปไว้ในรายงานเปิดเผยซึ่งได้จัดส่งให้สมาชิกวุฒิสภา พิจารณาเป็นการล่วงหน้าแล้ว และคณะกรรมาธิการสามัญจะขอชี้แจง ข้อสรุปผลการตรวจสอบประวัติ ซึ่งได้จัดทำเป็นรายงานลับตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาพ.ศ. 2562 ข้อ 110 วรรค 2 ตามลำดับต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ ก่อนจะนำเสนอรายงานเอกสารลับต่อที่ประชุม คณะกรรมาธิการสามัญขอให้ที่ประชุมวุฒิสภา ประชุมเป็นการลับตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาพ.ศ. 2562 ข้อ 112 วรรค 2 เพื่อประกอบการพิจารณาก่อนที่วุฒิสภาจะได้มีมติคัดเลือกบุคคลผู้สมควรเป็นกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานจากบัญชีรายชื่อในแต่ละด้าน ให้เหลือด้านละ1คน โดยให้ผู้ได้รับคะแนนเสียงสูงสุดในแต่ละด้าน เป็นผู้ได้รับเลือกเป็นกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามระเบียบวุฒิสภาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการดำเนินการคัดเลือกบุคคลผู้สมควรได้รับการเสนอชื่อเป็นกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมพ.ศ. 2553 พ.ศ. 2555 และที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อ 16 วรรค 2 ต่อไป จึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาครับผม
จบรายงานในส่วนที่เปิดเผยแล้วใช่ไหมครับ ครับต่อไปผมจะให้สมาชิกอภิปราย ตามลำดับที่ท่านลงชื่อไว้นะครับ ไม่มีสมาชิกลงชื่อมีไหมครับ ท่านนันทนาครับเชิญท่านครับเชิญท่านจันนันทนาครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภา นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรากำลังจะพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลในองค์กรอิสระที่ชื่อกสทช.โดยคณะบุคคลที่เรากำลังให้ความเห็นชอบนี้จะมาทำหน้าที่ติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทช.นี่คือซุปเปอร์บอร์ดเป็นบอร์ดที่จะมาตรวจสอบบอร์ดกสทช.อีกทีหนึ่งจึงถือว่ามีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากสทช.หรือถ้าจะว่าไปแล้วสำคัญมากกว่าซะอีก แล้วท่านภูมิใจเหรอคะที่จะทำหน้าที่เห็นชอบตำแหน่งสำคัญเช่นนี้ในขณะที่สวเกินครึ่งสภาถูกแจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องที่มามิชอบ แล้วเหตุไฉนท่านจึงกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะลงมติให้ได้ทั้งที่มันค้านความรู้สึกของผู้คน ยิ่งท่านทั้งหลายลงมติไปมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเป็นการเพิ่มพูนมรดกบาปให้แก่สังคมมากขึ้นเท่านั้นหากสุดทางแล้วพบว่าท่านขาดคุณสมบัติ ตรงกันข้ามหากท่านบริสุทธิ์ท่านก็รอจนท่านแก้ข้อกล่าวหาให้สิ้นสงสัยเสียก่อนหลุดพ้นคดีมาเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วค่อยมาลงมติไม่สายเกินไปค่ะตำแหน่งเหล่านี้รอได้ ดิฉันจะไม่ยอมให้เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องปกติเด็ดขาดและดิฉันจะไม่ยอมให้การลงมติของสวที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเป็นเรื่องปกติก็เห็นอยู่ว่ามันไม่เป็นเรื่องที่ปกติประชาชนทั่วไปก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องไม่ปกติ เรื่องการเห็นชอบบุคคลในองค์กรอิสระและบุคคลในกระบวนการยุติธรรมดิฉันได้สื่อสารในสภาแห่งนี้มาหลายต่อหลายครั้งแล้วได้เคยโน้มน้าวใจให้ท่านเห็นถึงความขัดกันแห่งผลประโยชน์ที่ท่านเป็นผู้ถูกกล่าวหาแล้วไปเลือกผู้ที่มาตัดสินคดีของท่านสิ่งนี้จะเป็นการทำลายหลักนิติธรรมหลักธรรมาภิบาลทั้งหมด ได้เคยแสดงให้ท่านเห็นถึงความไม่พอใจของประชาชนที่ต้องการให้คดีการหัวสวถึงที่สุดก่อนที่ท่านจะทำหน้าที่ในการลงมติเลือกผู้ดำรงตำแหน่งใดๆทำไมสวจึงควรชะลอการลงมติในการเลือกองค์กรอิสระและชะลอการตั้งกรรมาธิการพิจารณาคุณสมบัติทั้งหลายออกไปจนกว่าคดีจะสิ้นสุด เพราะหากดึงดันที่จะลงมติในวันนี้หรือต่อไปสังคมก็จะมองว่าท่านใช้สถานะสวเพื่อประโยชน์แห่งตัวท่านเองโดยแท้ ท่านอาจจะโต้แย้งเรื่องข้อกฎหมายว่าไม่มีกฎหมายใดเปิดช่องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นบางส่วนได้ หรืออาจจะมีผู้ร้องว่าท่านสวละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 157 ดิฉันก็ต้องยก สิ่งที่ดิฉันได้เคยกล่าวมาแล้วท่านผู้รู้ นั่นก็คือศาสตราจารย์จรัญ ภักดีธนากุลอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเมื่อวานนี้ท่านก็ได้มาแถลงในนามกรรมาธิการ Entertainment Complex ท่านก็น่าจะเชื่อถือสิ่งที่ท่านจรัญได้พูดใช่ไหมคะทำไมท่านจึงเลือกเชื่อท่านจรัญในเรื่อง Entertainment Complex แต่พอท่านจรัญแนะนำให้ท่านชะลอการลงมติ พวกท่านกลับทำตรงกันข้ามมันย้อนแย้งไหมคะ เดี๋ยวยกสิ่งที่ท่านอาจารย์จรัญได้พูดไว้อีกครั้งหนึ่ง กฎหมายไม่ได้เขียนห้ามท่านเอาไว้ก็จริงแต่ประเด็นที่ละเอียดกว่ากฎหมายมันสมควรทำหรือไม่มันจะฝ่าฝืนจริยธรรมหรือไม่ ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งไม่เช่นนั้นแล้วไอ้ที่คิดว่าไม่มีปัญหามันจะมีปัญหาใหญ่ทีเดียวเวลาตรวจสอบคนที่ทำหน้าที่สำคัญต้องตรวจสอบทางจริยธรรมว่าเป็นแบบอย่างได้หรือไม่เมื่อเราตรวจสอบเขาคนตรวจสอบต้องมีมาตรฐานจริยธรรมเพราะฉะนั้นในความเห็นของอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลเพื่อความรอบคอบท่านเห็นว่าควรเลื่อนภารกิจเหล่านี้ออกไปก่อนเพราะคนในองค์กรอิสระเหล่านี้ท่านยังทำงานได้อยู่ไม่ได้มีเหตุว่าถ้าไม่ได้ผ่านภายในวันนี้เดือนนี้จะเกิดสุญญากาศขึ้นนี่คือคำแนะนำจากปรมาจารย์ทางด้านกฎหมายและเป็นอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งชี้ให้ท่านสวทั้งหลายชะลอการทำหน้าที่เกี่ยวกับการเลือก ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระออกไปก่อนเพื่อความสง่างามของการดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา และเพื่อมิให้การลงมติในวันนี้สร้างปัญหาต่อประเทศชาติและตัวท่านเองในอนาคต หากท่านไม่ปิดหูปิดตาตัวเองท่านย่อมทราบดีว่าขณะนี้ประชาชนจำนวนมากกล่าวขานถึงสวชุดนี้อย่างไรเขาคลางแคลงใจในที่มาของสวชุดนี้อย่างไร ความเป็นสวของท่านจะสูงขึ้นหากท่านใช้จิตสำนึกและจริยธรรมให้มากประชาชนผู้เป็นเจ้านายของท่านจับตาดูท่านอยู่ แม้ท่านอาจจะไม่ได้สร้างสรรค์ผลงานอะไรที่ประชาชนประทับใจ ก็อย่าหมิ่นน้ำใจประชาชนด้วยการดึงดันที่จะลงมติเลือกผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆต่อไป จึงขอเชิญชวนให้ท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านหยุดการกระทำที่อาจจะขัดต่อจริยธรรมด้วยการชะลอการลงมติในการเลือกกตป.ออกไปจนกว่าการตรวจสอบคดีความต่างๆของท่านจะสิ้นสุด และตัวดิฉันเองก็ยินดีที่จะสละอำนาจในการที่จะเลือกในวันนี้ แม้ดิฉันไม่ได้เป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้แต่ดิฉันเห็นว่าสวทุกคนทั้ง200คนควรชะลอการเลือกองค์กรอิสระ ท่านสวทั้งหลายคะ ท่านมาทำสิ่งที่ถูกต้อง มาทำสิ่งที่ประชาชนจะยกย่อง ด้วยการชะลอการลงมติใดๆในการเลือกผู้ดำรงตำแหน่งต่อไปนับจากนี้ ท่านทั้งหลายเลือกได้ว่าท่านจะให้ประชาชนจดจำท่านในฐานะอย่างไรขอบคุณค่ะ
เชิญท่านพิสิทธิ์อภิวัฒนพงศ์ครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพผมพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์สมาชิกวุฒิสภาครับ ท่านประธานที่เคารพครับประเด็นนี้เราเคยลงมติไปแล้วนะครับเมื่อสมัยประชุมที่แล้วไม่ทราบว่าผู้อภิปรายเนี่ยฟังไม่เข้าใจหรือไม่เคารพประชาธิปไตย ที่ใช้เสียงข้างมาก เราคุยกันไปเรียบร้อยแล้วแล้ววันนั้นสิ่งที่ผมเห็นคือท่านไม่เข้าร่วมแล้วท่านก็เดินออกไปด้วย แล้ววันนี้ถ้าท่านรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นผมก็รู้สึกว่าประตูข้างหลัง2บานเนี่ยมันว่างอยู่นะครับผมแนะนำว่าเดินออกไปได้เลยครับ เพราะว่าวันนี้มันควรที่จะต้อง ลงมติไปแล้ว เราใช้ระบบประชาธิปไตยนะครับประเทศนี้นะครับไม่ได้ใช้เสียงอะไรที่ท่านบอกเลยนะครับ และอยากให้ท่านประธานนะครับควบคุมการประชุมด้วยนะครับเพราะว่าข้อประชุมข้อบังคับที่55ระบุไว้ชัดเจนนะครับการอภิปรายเนี่ยมันซ้ำซากนะครับกับคราวที่แล้ว นะครับท่านประธานขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตอย่างนี้ครับ ขอเรื่องนี้นะครับประเด็นนี้นะครับในคราวประชุมวุฒิสภาครั้งที่2สมัยวิสามัญศุกร์ที่30พฤษภาคม 2568 ที่ประชุมได้พิจารณายติของท่านเทวฤทธิ์เกี่ยวกับการชะลอการทำหน้าที่ในการให้ความเห็นชอบของวุฒิสภาซึ่งที่ประชุมได้อภิปรายกันไปแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมว่าดังนั้นในการดำเนินการในวันนี้นะครับจึงเป็นไปตามมติของที่ประชุมนะครับผมขอให้หยุดเรื่องนี้ได้แล้วครับ
ท่านประธานคะดิฉันขอใช้สิทธิพาดพิงค่ะ
ท่านอาจารย์นาครับผมขออนุญาตครับ จะใช้สิทธิพาดพิงนะครับ
ก็
ขอแค่นี้นะครับพอแล้วครับ
ขอดิฉันใช้สิทธิพาดพิงสิ่งที่ท่านสวที่ท่านพูดมา
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับ
ท่านไล่ดิฉันออกจากห้องประชุมท่านไม่มีสิทธิ์ไล่ดิฉันดิฉันมีสิทธิ์ ที่จะ ยืนอภิปรายในฐานะสวตรงนี้ในฐานะผู้รับใช้ประชาชนคนที่จะไล่ดิฉันออกจากห้องประชุมก็คือประชาชนจะเป็นคนไล่ คนที่ไม่มีความเหมาะสมคนที่ไม่ทำหน้าที่เพื่อประชาชนคนที่รับเงินเดือนภาษีของประชาชนแล้วทรยศกับประชาชนทำหน้าที่เพื่อตัวเองเพื่อกลุ่มของตัวเองดิฉันต้องพูดเรื่องนี้ซ้ำเพราะท่านก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ซ้ำอีกแล้วท่านก็ทำในสิ่งที่ประชาชนไม่พอใจท่านยังติดคดีอยู่ท่านเป็นผู้กล่าวหาผู้ถูกกล่าวหาแล้วท่านก็ยังทำหน้าที่ฝืนความรู้สึกของประชาชนดิฉันฟ้องประชาชนค่ะและดิฉันไม่ร่วมลงมติแน่นอนแต่ดิฉันอยู่ในนี้ในฐานะ
เชิญครับ
ผู้รับใช้ประชาชนคนที่จะไล่ดิฉันออกจากห้องประชุมนี้ประชาชนค่ะเพราะดิฉันไม่ได้ทำผิดข้อบังคับการประชุมใดๆและดิฉันกำลังทำหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของประชาชนอย่างถึงที่สุด เมื่อคนที่มีมลทินคนที่ถูกกล่าวหายังดึงดันที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ดิฉันเรียกร้องจริยธรรมเรียกร้องสิ่งที่เป็นจิตสำนึกซึ่งมันสูงกว่ากฎหมาย ท่านมีไหมคะ ท่านพยายามที่จะรักษาผลประโยชน์ของประชาชนไหมหรือท่านกำลังทำสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของตัวท่านเองและกลุ่มของท่าน
ผมขออนุญาตครับผมเอาแค่นี้นะครับไม่งั้นมันไม่จบครับ
อย่าใช้วาจาแบบนี้นะคะ ค่ะ
ท่านพิสิทธิ์ครับท่านอาจารย์นานาครับผมขอแค่นี้ครับจบครับขอดำเนินการต่อเพราะว่าเรื่องนี้ได้มีการมีมติที่ประชุมไปแล้วเชิญอาจารย์ครับขอบคุณครับเชิญนั่งครับ
เดี๋ยวรับฟังท่านประธานค่ะ
เชิญนั่งครับขอบคุณครับ ครับ ต่อไปยังมีผู้ใดจะอภิปรายในส่วนที่เปิดเผยไหมครับคือ ท่านเดชาครับถ้าเป็นเรื่องนี้นะครับ ผมขอนะครับ ถ้าเรื่องนี้จะไม่พูดแล้ว